คารวะจ้ะ
ได้อพยพกันไปเมื่อไหร่เนี่ย
แซ่บ สวัสดีค่ะวันนี้สามโมงบอย Channel ค่ะแม่เต้ยจ้า
น้องบิ๊กครับสวัสดีครับ
วันนี้ ความอร่อยกลับมาเหมือนเดิมค่ะตำหอยปลาร้ายั่วๆมาอีกแล้วจ้า วันก่อนกินไม่สะใจเอามาอีกค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะวันนี้มีสตอด้วยจ้า เดี๋ยวเราจะ ไปทานข้าวนอกบ้านกัน จะไปด้วยไหม
ไม่แน่ใจครับ
แปวจบข่าวเลยค่ะงั้นขอตัวกันคร
ขอตัวก่อันนะครับ
บ ไปล้างไปนิด
กดแล้วกดแล้ว
โอเค นี่จ้าเดี๋ยวเราไปทานข้าวนอกบ้านกันจ้าวันนี้มาจากเพื่อนๆจ้าไปกินกับเพื่อนๆในซอยกันจ้ามาจากกินหอยยั่วๆเลยจ้าไปชวนเพื่อนๆกินดีกว่าไปไปด้วยกันค่ะมาเพื่อนๆจ้า อืมชวนเพื่อนบ้านกินหอยยั่วๆเลยจ้าทุกคน น้ำลายสอแล้วค่ะ อือหอยยั่วๆจ้า อือหือขอสักคำก่อนนะ ไหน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  อือหือ อ้อมก่อนค่ะ อืม อืมป้าเขียวมาค่ะสวัสดีค่ะป้าเขียวมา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 กินหอยเลยเร็วมา นี่หอยน้ำปลาร้ามาเร็วเร็ว ออกมาเลยออกมาเลยค่ะ เต้ยเรียกป้าเขียวหลายครั้งแล้วป้าเขียวไม่ออกมาออกมาจ้าออกมาเร็วเร็วเร็วมา มามาหอยยั่วๆจ้า เห็นไหมป้าเขียวป้าเขียวจ๋าป้าเขียวเอาถุงมาอันหนึ่งด้วยได้ไหม ใส่ใส่เปลือกหอยค่ะเดี๋ยวมันเลอะเทอะ พอชวนเขามากินไม่พอ ให้ป้าเขียวเอาถุงมาให้ด้วย หอยจ้าหอยจ้า คนในซอยจ้าหอยหอยหอย ป้าป้าเขียวจ๋า ป้าเขียวเอาถุงใบหนึ่งได้ไหมใส่ใส่อันนี้ด้วยมามามาค่ะมาเร็ว ใช้ผู้สูงอายุ <laughs> หอยจ้าหอย หอยเยอะๆมาเลยจ้า นี่จ้ามากินหอยกันจ้าอืมรสชาติแซ่บๆมาเลยค่ะ อืม น้ำปลาร้ายั่วๆเลยจ้ะ ว้ายแซ่บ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  มาเร็วค่ะมามาป้าถินเอ้ยป้าเขียวจ๋า มาครับเต้ยมาทีไรป้าเขียวไม่อยู่สักที
อยู่ข้างล่างไม่ใช่
ตะโกนเรียกจนคอแห้งวันก่อนก็เกงหน่อไม้จะเอามาให้
เหรอ
โอ้ยเต้ยเรียกจนคอแห้งไม่มีใครเลย
ตาตาไงบ้าบ้าตรงเจงแกก็เข้าห้องแกแล้ว อืม
มาค่ะมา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 
หอยอะไรอ่ะ
หอยข้าวหอยข้าว
ใครไม่มีใครไปไหนกันหมด
ฮะ
อืมเลยนะหนูไม่กิน
อ๋อแกไม่กินปลาร้าอยู่แล้วมามานั่งเลยนั่งเลย
เอากินแค่ตัวสองตัว
โอ้กินสักตัวสองตัวแม่
ไม่ใช่เคี้ยวออกกับเขาเนี่ย
โอ้ยนิ่มนิ่มไม่ไม่แข็งไม่แข็งไม่แข็ง
ไม่แข็งนะ
ไม่แข็งจ้าที่รักจ้าไม่แข็งจ้า
ลองชิมดูหน่อย
มาเร็วมาเร็ว อายุยุจ้า
นั่นนะ น้ำมันดื้อน่ะ
มา นั่งเลยโทษทีค่ะมาเร็วเลยนั่งตรงนี้
นี่นี่เอามา
มาเร็วมาเร็ว มาสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีให้เต้ยก่อน
อ่าสวัสดีค่ะ
มาอ่าใส่มาเลยค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรวางตรงไหนก็ได้
อืม
เอาคนหนึ่งใส่กลับด้านเลยโตกันเนาะ
ลูกกีตะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว มา
อืมเอาได้กันสองคน
นี่มาขยับมาด้วยแต่ป้าเขียวไม่ได้เอาเข้ามามาด้วยกันเร็วมา
อยู่พี่เลยไม่อยาก
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเต้ยพูดก่อน
เหมือนกันเลย
อืมอืม
นะ สวัสดีค่ะวันนี้สาวเมืองบัว Channel ค่ะแม่เต้ยจ้า
สวัสดีค่ะเจี๊ยบค่ะ
ใครเอ่ย
สวัสดีค่ะป้าเขียวค่ะ
มาวันนี้เราทำอะไรคะวันนี้เรากินหอยข้าวกันค่ะน้ำปลาร้ายั่วๆกินข้าวนอกบ้านกันจ้ามาค่ะมาค่ะทุกคนเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันโอ้ทานเลยค่ะทานเลยค่ะมาจ้า
อ๋อ เอาเอาเอา
เดี๋ยวพอให้เต้ยพูดเสร็จทุกคนไม่กล้ากินกันแล้ว
เห็นไหมนะ
มาจ้ายั่วๆจ้านี่ค่ะชวนเพื่อนบ้านทานค่ะแซบแซบแซบ
อืม อ่า
อือหือ
น้ำปลาร้านะ
เนี่ยต้องจิ้มด้านนี้นะใครจะเอาช้อนก็ด้านนู้นได้เลยจ้ะ
อ่า
อืม วางเลยจ้ะ ไก่นิดนึงไก่นิดนึงถ้าใครจะเอาผักก็ตามสบาย
ไม่ซื้อมาจากไหนหอยนี่
ตลาดค่ะ
อืม
โมจาแม่เอาบางปูนมาหุบขยองหนุ่มยมจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานหอยด้วยกันค่ะ
พูดเขมรอีกแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
แซ่บแซ่บ ไม่ เชิญเชิญชวนค่ะเชิญชวน เชิญชวนเชิญชวนจ้ะ
พูดเขมร อืม
เค็มไปไหมได้หรือเปล่า
ไม่ใช่เวลาเหรอเอ๊ะ เมย์มากินหอยนี่เมย์
มาเร็วมาเร็ว
ไม่
โอ๊ย
ตัวไหนตัวไหน
โทษโทษจ้ะ
ฟันไม่ได้ใส่ครีม
อือหือ
จะหลุดออกไม่ได้ <laughs> กินมากไม่ได้ อ่ามานั่งเป็นเพื่อนกินมา เสียงใคร
อันนี้หอยโลสี่สิบบาทนะอือหือยั่วๆเลยจ้ะ
โอ้ ใช่
ไม่เพลงนะพี่เต้ย
อืมไม่แพงแล้วกินอร่อยด้วยนะ
อืม
อืม
ไม่คาวเลยนะเนี่ยต้มใส่
อืมต้องใส่ตะไคร้
ต้มใส่ไอ้ตะไคร้แล้วก็เกลือนิดนึงแล้วก็ใบมะกรูดด้วย
เออ
ไม่ได้หอมๆ
สตอสตอก็เต็มตลาดเลยนะตอนนี้สตอก็
สตอ
ค่ะ
ถูก
ถูกแล้ว
ถูกนะ
หอยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเอามาแต่ก็กินได้
อืม
มันเป็นแมงนิดนึง แต่เราออกแล้วไม่เป็นไร อือหือแซ่บไหมแซ่บไหม
แซ่บมาก
เก่งกินผัก
หอมจ้ะ อือหือ ทานข้าวนอกบ้านจ้ะ
อืม
ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเราเอามาเป็น มันเป็นเมือกกินมาด้วยพองแก้มเลยวันนั้น
โอ้ย หอยอะไร
ตัวใหญ่เมื่อกี้ตัวเท่ากำปั้น
ไม่และอีกอย่างมันก่อนต้มต้มไม่เป็นด้วยไง
อ๋อ
ต้มไม่ถูกไงมันดับคาวมานี้แต่นี่ไม่คาวเลยอือหือ
อืม มันเก่งนะมันกินหอยดิบ
ยังไงยังไงกัน
<giggles>
มันกินได้ไหมเขียว
ไม่มันนุ่มนะมันไม่ได้
นี่มันเป็นแม่
แข็ง
เยอะ
ลืมบอกไปค่ะ ผักก็มีกระถินจ้า
คน ลูกคนหลานไปอยู่นู่นหมดเออคนญาติพี่น้องไปอยู่นู่นหมดปลาหลวยว่าอะไรนะปลาหลวยอะ
ผักสลัด ผักกาดขาว จ้ะ ยั่วๆจ้า มาจับเพื่อนๆทานด้วยกันนะครับแซ่บหลาย
อืม อ่านอ่าน
มันจะจิ้มสองอันมันจิ้มไม่ได้ ไม้มันสั้น อือหือแซ่บ
อืม
น้ำปลาร้านัวเลยนะ
อืม
อืม
เติมน้ำหน่อย
ตั้งแต่นานๆก็กินสักทีมั่ง
เติมน้ำหอยหน่อย
ต้องกินหอยเพราะ
อืม
ไม่กินนาน
หากินยากครับพี่เขียว
บ้านเราไปหาหอยนาเชอรี่กินบ่อยๆตอนสมัยเด็กอุ้ยของอร่อยเลยอ่ะ
ช่วงนี้มันหาไม่ได้แล้ว
ไม่มันเป็นไอ้นั่นหมดอ่ะเขาเรียกอะไรยาก็ฉีดยามั่งอะไรมั่งมันไม่ค่อยมีเหมือนเมื่อก่อนนะอืมแซ่บจ้ะ
ฉีดยา
อือหือ
พี่หนุ่ม มันนี้แซ่บเนาะ
แซ่บ
อืม
แต่มันจะออกเค็มๆนิดนึงไหมอ่ะ
ไม่เค็ม
ไม่เค็มอ่ะแต่ไม่แต่ว่าหนักดูหนักใช่ไหม
อืม เรากินเค็มอ่ะ
เหรอ
อืม
ไม่กินเกลือไปเลยอ่ะ
<chuckles>
แซวเล่นแค่
อย่ากินเค็มมาก อืม
อือหือบรรยากาศ ฟินอ่ะ เก็บไว้เด็กแล้วเนี่ยแบ่งให้เด็กแล้วกินเลยเลย
เก็บมะม่วงได้หน่อยเนอะไปพี่สาวไม่พี่สาวไปให้
อือหือยั่วๆเลยจ้า
ส่งไปให้ลูก ลูกหลานเขาที่กรุงเทพ เพราะว่า
ถ้าทานไม่สุภาพต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
อ่า
อืม แซ่บหลายงานบ้านลุงเมียกมานะเนี่ย
อย่าบอกไปเก็บตรงนั้นแล้ว
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ที่ไหน มันไปเก็บที่ไหน
โดนโดนมาเต็มเต็มอ่ะ
นั่นก็ไม่เห็น โดนพี่หลอกมันก่อน
เนอะ
อ่าแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเขามาดีเขา
อ๋อ
เราไม่ได้ไปทำอะไรก่อนเก็บก็ขออนุญาตแล้วอืมแซ่บ
<laughs>
อืม
อืมฟินเลยพี่เต้ย
อืม
อืม
ฟินเลยวันนี้
อืม
ปิดกับมัน
ว่าไหนออกมา
ผักกะเพราอร่อยมากเลยพี่เขียว
เนอะ
เอากระดองมันผัดนะ
<laughs>
ไม่ใช่พูดเล่นอืม เอาเนื้อทิ้งไง
ไม่เคยไม่เคยได้ทริปกินค่ะ
ไม่พอแกะ ทำไมพอทำงี้อย่างเงี้ยพอแกะเนื้อเสร็จเอาเนื้อเอาเอาเนื้อทิ้งแล้วก็เอากระดองไปผัด
<laughs> ก็ตองไปผัด โอ้ยเดี๋ยว
อืม อืม
<chuckles>
แซ่บมีแต่แนวแซ่บแซ่บ
อืม
ปลาเขียวแกะได้ไหม
เนี่ยก็เขี่ยพยายามเขี่ย
ไม่แกะไอตัวที่หยิบไอตัวที่มันมันมันมองเห็นชัดอ่ะ
อืม
โอ้ลืมไปตา
บางตัวมันไม่
อันนี้เห็นชัดอ่ะ
อืม
เออไอ้มองนี่เอาเอาตัวที่เห็นชัดๆอย่างเงี้ยเอออย่าไปเอาตัวที่ลึกๆลึกๆไม่ต้อง
อืม มันไม่ออกทั้งหมดทั้งตัวเหรอ
แป้วจบข่าวเลย
ทำไมไม่ออกมาทั้งตัวทั้งหมด
แค่นั้นแหละแค่นั้น
มันออกแค่นี้เหรอ
จ้า
กินหัวมันอะมาหยิบมา
อืม
ลืมบอกจ้านี่ค่ะยั่วๆจ้า
เยอะๆสดเลย
อืมรสอร่อยรสน้ำข้างใน
สดเลย
อืม <coughs> สำลักแล้ว
อืม
อือหือ
มันมีเพื่อนกินกันอย่างนี้มันเนาะ
อร่อยค่ะอร่อย
กินหลายๆคนอร่อยต้มตำเหมือนกันนะไม่เหรอ
ดูกันมาเออ
อืม
กินคนเดียวไม่อร่อย
นี่ส้มตำ
อืม
แซ่บๆอย่างนี้แหละได้สะใจดี เอามาชน
ช้อน
เชิญ
ฉลอง
อืม
อืม
คารวะ
แซ่บ
มามามาแต่นั้นมาค่ะ
เอาเมย์สักคำ
มามาไหม มาเร็วมาเร็ว
เมย์ เมย์
สู้ไม่สู้ ต้องสู้นะทุกคนเอามาแล้ว อือหือ
เอาช้อนตักน้ำซด ได้เดี๋ยว
เมื่อวันก่อนกินไปสำลัก
เหรอ
เพิ่งลงคลิปไป วันก่อนเสร็จแล้วมันติดใจเลย
ใครอ่ะ อ๋อ
ติดใจหอยใช่ไหม
อืมอร่อย
อันนั้นไปนั่งกินกับใครอ่ะ
อังกฤษน้องบิ๊กลองซื้อมาดูว่ารสชาติเป็นไงแล้วเนี่ยก็เลยเอามานี่ด้วยทีเนี้ย
อ๋อ
มันได้ซื้อลองชิมกับน้องบิ๊กดู
อ๋อ
อืมแซ่บจ้ะ นี่สาวเมืองบัว แม่เต้ยก็ไม่ไหวแล้วนะคะ น้องเจี๊ยบไหวไหม
อิ่มแล้วค่ะ
ปลาเขียวสู้ๆไหม
สู้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยทานนอกรอบกันต่อนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะใครที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว
ค่ะ
Channel สาวเมืองบัว Channel ขอบคุณจากใจนะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ่า
เออก่อนไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว Channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายโชคเจียโชคเจียโชคดีโชคดีค่ะ